เดี๋ยวผมมานะ เอ่อผู้จัดการอยู่ไหนครับ ข้างบนขอบคุณมาก พ่อผู้จัดการไม่อยู่เขาอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมจะไปหาเขานะ เอาขอตัวก่อน
เออนี่ปิตาเดี๋ยวฉันจะมานะ
ได้สิ
เธอจะต้องเสียใจแน่นอนปิตา ฉันบริสุทธิ์เธอจะโกหกไปทำไม
แล้วเธอจะแสดงละครทำไมล่ะ ไม่มีใครอยู่สักคนนะ ฉันไม่ให้รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมกับเธอหรอกฉันรู้ความจริงดีว่าเธอน่ะโกหกทุกคน
ผู้จัดการบอกว่าเขาไม่มีอำนาจดูกล้องวงจรปิด เราต้องไปคุยกับคนที่คุมห้องนั้น
ได้ค่ะ
พ่อล่ะ
เออลุงโทรศัพท์อยู่ข้างนอกน่ะ
เออเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวผมจัดการเองไปกัน
ค่ะนั่นแหละดี
โอ้พระเจ้าพิทวีทำไมติดต่อไม่ได้นะ เขาลบภาพวงจรปิดหรือยังนะ นี่เชลินทำอะไรนะ มาสิทุกคนรออยู่นะ
สวัสดีครับผมริชาร์ดลูตราลูกชายของบ้านลูตรานะเป็นพี่ชายของคารานที่โดนจับตัวไป คือเราเชื่อว่าเขาน่ะถูกใส่ความครับมีคนใส่ความน้องชายผมเพื่อให้เขาเข้าคุกเราเลยอยากจะขอดูกล้องสักหน่อยนะครับเพื่อเอาไปเป็นหลักฐานนะครับ
ขอละค่ะขอให้เราดูกล้องวงจรปิดเถอะนะคะ
ฟังนะครับคุณลูตราผมเข้าใจว่าคุณอยากดูกล้องนะครับแต่ว่าเราไม่มีอำนาจเอาไปให้ใครดูนะครับ ต้องขอโทษทีผมช่วยไม่ได้ ผมคงให้คุณดูกล้องไม่ได้หรอกครับ
ขอละค่ะอย่าพูดอะไรแบบนั้นเลยนะคะอนาคตของเพื่อนฉันอยู่ในมือคุณเลยนะคะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะแต่ว่าเขาโดนจับเพราะว่าโดนใส่ความนะคะขอเราดูแค่ครั้งเดียวนะคะไม่ต้องก๊อปปี้อะไรให้เราก็ได้ค่ะเราแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ได้โปรดละค่ะท่านได้โปรดให้เราดูเถอะนะคะ จะให้คนสงสัยในตัวเพื่อนฉันไม่ได้นะคะ ขอละ
ขอโทษทีนะครับ
เออเดี๋ยวผมจะไปคุยกับผู้จัดการผับนะครับคุณจะได้ไม่ต้องกลัวอะไรรับรองว่าคุณไม่ตกงานนะครับได้โปรดเถอะให้ผมดูหน่อยนะครับผมต้องการดูจริงๆเออมันสำคัญมากนะครับขอร้องล่ะ
ได้โปรดแล้วค่ะท่าน มันสำคัญมากจริงๆค่ะได้โปรดแล้วค่ะ
ได้โปรดเถอะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
เออขอโทษนะคะ
อืม
ฉันมั่นใจว่าบ้านคุณมีผู้หญิงอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชิสตี้
เดี๋ยวก่อน คุณรู้ใช่ไหมว่าศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่งน่ะมันสำคัญมากแค่ไหนนะคะเราก็เลยอยากจะขอร้องคุณ ขอให้เราได้พิสูจน์ความจริงหน่อยได้ไหมคะ ช่วยเราด้วยนะคะ
ขอโทษนะครับแต่ว่าผมให้ไม่ได้จริงๆ
เราขอร้องเลยครับริชาร์ด
ได้โปรดค่ะ
มีอะไรพ่อเข้าภาพไปดูไม่ได้เขาบอกมันผิดกฎนะผมขอร้องเขาแล้ว คือว่าเขาไม่ให้ไม่เป็นไร ใจเย็นๆเราต้องได้ดูแน่โอเคนะ
นี่สุบาสฟังนะให้พวกเขาดูกล้องไปเลยฉันไม่ว่าอะไร พวกเขาเป็นเพื่อนของเจ้าของผับคุณมาเฮดลูตราเขาต้องการอะไรก็ให้เขาดูได้เลยโอเคเออขอบคุณครับท่านผมอยากให้เขาดูกล้องอยู่ อยากดูของวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเชิญเลยครับ
ขอบคุณนะ
แล้วอย่าคิดจะทำอะไรล่ะ ฉันไม่ให้เธอหนีไปไหนแน่นอน มานี่มา เร็วเข้า โอ้พระเจ้า เราเสร็จแน่เลย
เราจะได้รู้ทุกอย่าง สิ่งที่เกี่ยวกับปีตาคาราน แล้วก็เชอรีนด้วย
ท่านคะ เปิดวิดีโอตรงทางเข้าได้ไหมคะ จะได้รู้ว่าใครเข้ามาในงานบ้าง เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีใคร ใส่หน้ากากเข้างานจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
คือผมหาวิดีโอไม่เจอ เออเดี๋ยวนะขอผมเช็คก่อน
โอ้พระเจ้า ช่วยฉันไว้หน่อยได้ไหมคะ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำชั่วอีก ขอละพระเจ้า
เออขอโทษทีนะครับคือเราไม่มีวิดีโอของการปาร์ตี้ เออผมจำได้พอดีนะครับเออขอโทษทีนะครับผมไม่คิดว่าที่งานนั้นมีการจับภาพเอาไว้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่งานปาร์ตี้เกิดไฟดับนะครับแล้วกล้องก็เสียหมดเลย
ว่าอะไรนะ เออลองใหม่อีกครั้งได้ไหมอ่ะลองเช็คอีกทีเถอะครับลองดู
เออขอโทษนะครับผมช่วยได้แค่นี้จริงๆ
ไม่เป็นไรครับคุณพยายามแล้วขอบคุณนะ ริชับ ไปเถอะ เราคงทำอะไรไม่ได้คาริน่าโทรมาไม่หยุดเลยไป โอเค
ซาเมีย โทรหาริชับทีสิถามว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วนี่มันนานมากแล้วนะป้าอยากจะรู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างน่ะ
ได้ครับ
แล้วถามริชับด้วยนะว่าเขาได้ดูกล้องวงจรปิดหรือยัง
ได้ครับป้า
โอ้พระเจ้า ทำไมเชอรีนถึงไม่กลับมาด้วยนะ หรือว่าเชอรีนจะผิดจริงๆ
อันนี้ริชับเจออะไรในกล้องวงจรปิดบ้างไหม แล้วเห็นบ้างไหมว่าใครนะที่เป็นคนใส่ความคารานแบบนั้นน่ะ
ริชับ ป้าอยากจะรู้ ช่วยบอกความจริงป้าที ป้าจะเชื่อทุกอย่างที่หลานเป็นคนพูด หลานน่ะได้เห็นเชอรีนกับคนที่เป็นชู้หรือเปล่า ปิตาพูดความจริงหรือว่าโกหกกันแน่
คือว่ากล้องวงจรปิดมันอะ
นี่หุบปากไปเลยนะ ฉันไม่ได้พูดกับเธอ บอกป้ามาริชับได้เห็นคนที่อยู่กับเชอรีนหรือเปล่า
เราดูวิดีโอไม่ได้ครับ ภาพวงจรปิดมันไม่ทำงานเพราะว่าตอนปาร์ตี้เนี่ยเกิดไฟดับ กล้องไม่ได้บันทึกภาพไว้
ว่าแล้วเชียว ฉันว่าแล้วเชียวว่าเชอรีนน่ะต้องไม่ผิด ฉันไม่รู้ว่าพวกปิดตาน่ะทำไมถึงต้องไปหาเรื่องเชอรีนแบบนั้นสะใจแล้วใช่ไหมล่ะที่มันเป็นแบบที่เธอวางแผนเอาไว้ แต่ว่านั่นแหละหน้าแตกหมอไม่รับเย็บที่ไม่มีหลักฐาน ฉันว่าอยู่แล้วเชียวว่าปิตาน่ะไม่อยากจะให้ริชับกับเชอรีนได้แต่งงานกันยังไงล่ะ เลยคิดวางแผนแบบนี้ครอบครัวเราน่ะอยากจะให้ริชับได้แต่งงานกับเชอรีนแต่ว่าปิตาน่ะไม่อยากจะให้งานแต่งงานนั้นมันเกิดขึ้น ปิตาก็เลยวางแผนทั้งหมดนี่ขึ้นมา
ป้าคาริน่าคะอย่าตั้งข้อสันนิษฐานแค่เราไม่ได้ภาพวงจรปิดสิคะ เราหาหลักฐานจับตัวเชอรีนไม่ได้แต่ถ้าเราได้ภาพกล้องวงจรปิดมาเมื่อไหร่ คุณก็คงจะพูดไม่ออกแน่ค่ะ
จะให้ฉันเชื่อเธอทั้งที่เธอไม่มีหลักฐานเนี่ยนะ เธอน่ะมันงูพิษวางแผนมาเป็นอย่างดีถึงขั้นนี้แล้ว ไม่ใส่ความเชอรีนไปด้วยเลยล่ะ ว่าเชอรีนน่ะเป็นคนลบภาพวงจรปิดไปด้วย
แต่ป้าคะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ
ก็ใช่ไงกล้องวงจรปิดพวกนั้นน่ะเราไม่มีทางเข้าถึงได้ถ้าหากว่าพวกเราไม่ใช่ตำรวจ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย บอกเอาไว้เลยนะว่าคนอย่างปิตากับชิสตี้น่ะไม่มีความจริงใจเลยสักนิดพวกเขาน่ะวางแผนมาเป็นอย่างดีแต่ว่าพวกเขาน่ะไม่เคยไปผับไปโรงแรมพวกนั้นมาก่อนเพราะว่าไม่มีเงินที่จะไปยังไงล่ะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีกฎพวกนี้ ทำไม เงียบทำไมล่ะฮะ
ตอนนี้เรากลับมาเริ่มที่ศูนย์อีกแล้วเธอเข้าใจผิดนะเจ้าของผับเป็นเพื่อนฉัน เราเข้าไปในห้องกล้องวงจรปิดแต่โชคไม่ดีที่ตอนนั้นไฟดับ
ก็ใช่ไง เราไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนั่น เราก็เลยต้องคิดตามที่พวกเราเห็นเราจะได้ตัดสินใจได้ แล้วฉันก็ขอพูดก็แล้วกันนะว่าคารานต้องเข้าคุก เป็นเพราะว่าปิตาคนเดียว ถ้าเธอไม่โทรหาคารานเขาก็คงจะไม่ไปที่นั่น และก็คงจะไม่โดนจับแบบนั้นด้วย ทำไมนะเด็กๆบ้านเราเนี่ยถึงไม่เข้าใจอะไรเลยสักนิด ว่าเราน่ะควรจะมีเพื่อนที่อยู่ชนชั้นเดียวกับเราเท่านั้น
รีบโทรกลับด่วนหาข้ออ้างไป บอกว่าขอตัวสักสองนาทีมาที่เฉลียงที่บ้านด้วย โอ้พระเจ้าเราต้องไวหน่อย ทำไมปนูเรียกเราขนาดนี้นะ เออคือว่า ฉันต้องขอตัวก่อนนะคะทุกคน โอ้พระเจ้าพริตวีต้องทำเราซวยแน่วันหนึ่ง เราจะพลาด drama ในบ้านด้วย
ครอบครัวชนชั้นกลางที่อยู่ต่ำกว่าพวกเราเข้าใจเอาไว้ด้วยนะ อยากจะรู้ว่าปิตาน่ะเป็นหมอได้ยังไงคนเป็นหมอน่ะต้องมีสมองสิแต่ว่าปิตาเนี่ยมันตรงข้ามกันเลย ไม่มีสมอง
พอแล้วนะป้า
ริชับ คารีน่านะแกก็แก่นะเป็นป้าแกอย่าลืมไปสิแล้วก็ปีตาฉันรู้ว่าเธอน่ะเจตนาดีนะฉันรู้ว่าเธอไม่อยากจะให้คาราน่ะเข้าคุก แต่ไม่รู้ว่าทำไมฉันคิดว่าเธอน่ะไม่อยากให้ริชับแต่งงานกับเชอรีนเหมือนกันน่ะ
ใช่ค่ะคุณย่า ใช่ค่ะ ฉันไม่อยากให้เชอรีนกับริชับแต่งงานกัน เพราะเชอรีนไม่คู่ควรกับคนอย่างริชับเลยแม้แต่นิดเดียว
ไงที่รัก
บอกมาสิฉันมาถึงแล้ว แล้วก็เลิกพูดมากด้วยนะ ปิตากำลังโดนด่าฉันอยากจะดู drama มากเลยแต่ไม่เป็นไรนะฉันภูมิใจในตัวเธอมากเธอทำได้ดีมากเลย
แน่นอนฉันทำได้เพราะฉันเก่งที่สุด ฉันทำสิ่งที่ยากให้มันเกิดขึ้นได้ ตอนแรก ฉันล้มเหลวพวกมันไล่ฉันออกมาจากผับ แต่ฉันไม่อยากจะโดนหมายจับฉันไม่ยอมแพ้หรอก ฉันใช้สมองแล้วฉันก็แอบเข้าไป แอบเข้าไปอีกครั้งหนึ่งไม่ให้คนเห็นด้วย เพื่อเอาวิดีโอออกมาไงเล่าบอกเลย ตอนนี้วิดีโอพวกนั้นอยู่กับฉัน และไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้ว ที่รักวิดีโอมันอยู่กับฉัน yes
แต่เธอทำได้ยังไงอ่ะไอ้คนเฝ้าห้องนั้นมันดื้อจะตาย มันไม่ยอมให้เราดูภาพด้วยซ้ำไปนะ แล้วลุงมาเฮดไปคุยกับเจ้าของผับถึงจะได้ดูนะ เธอทำได้ยังไงกันเนี่ย
อะไรมันก็ยากกับศัตรูเราเท่านั้น ฉันทำได้ทุกอย่างล่ะอยากจะรู้สินะว่าฉันทำได้ยังไงกันน่ะใช่ไหมฮะ
เออใช่
อย่าห่วงนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่หลังนะ แต่ว่าตอนนี้ กลับไปแสดงละครก่อนไปแสดงละครทำตัวใสๆทำตัวเป็นเหยื่อ บอกว่าตัวเองไม่ผิดอะไร ไปทำให้ปีตาอับอายทำให้มันพูดไม่ออกเลยเอาให้มันไม่กล้ากลับมาอีกแล้วฮะถ้าเธอทำได้แล้วก็รีบกลับมา ฉันจะไปหาเธอที่บ้าน
โอเคที่รักบาย
อีกอย่างนะที่รัก
อะไรเหรอ
ฉันยังไม่พอใจหรอก ฉันอยากเห็นเธอมีความสุขกว่านี้ฉันว่าเธอคงชอบเห็นปีตาอับอายใช่ไหมล่ะ ฮะ
ใช่แล้ว
ที่รัก เธออยากจะทำให้ปีตาต้องขายหน้า
เออใช่แล้วจะทำยังไงล่ะ
จะบอกให้ ตอนเธอไปที่คลับ ฉันไปที่บ้านลูตรามาแล้วฉัน ก็ทิ้งกล่องกล่องหนึ่งไว้ที่เฉลียงบ้านให้กับเธอ ลองหาดูสิ
เออกล่องเหรออืม อ๋อเจอแล้วล่ะ
รีบเปิดมันเลยแล้วก็แสดงละครต่อได้เลยนะ ฮะโชคดี
โอเคบาย
บาย
อืม มันจะได้สนุกแน่งานนี้
ฉันไม่อยากจะให้เชอรีนแต่งงานกับริชับค่ะ เพราะว่าเชอรีนไม่คู่ควรกับเขา
ได้ยินหรือยัง ตั้งแต่ที่ฉันได้เห็นปิตาเป็นครั้งแรก ฉันมองออกทันทีว่าปิตาเป็นคนยังไง ฉันเลยเกลียดปิตาเข้าไส้ปิตาน่ะ ไม่อยากจะให้ริชับได้แต่งงานกับเชอรีน
ว่าไงนะคะ ฉันตื่นเต้นกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปนะคะฉันเป็นคนบอกให้ริชับยอมแต่งงานกับเชอรีนตั้งแต่แรกค่ะ แต่ว่าหลังจากที่พวกเขามั่นกันฉันก็ไปรู้เรื่องจริงของเชอรีนเข้าต่างหากแล้วค่ะ
นี่ปีตาทำไมเธอเปลี่ยนไปแบบนี้ ฉันไม่คิดเลยนะ เออฉันจำได้นะว่าเธอไปบอกฉันว่าเธอน่ะดีใจมากที่ดิชับจะได้แต่งงานกันนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณย่าหนูดีใจมากค่ะนั่นมันก่อนที่เขาจะมั่นกับเชอรีนค่ะตอนนั้นหนูยังไม่รู้ความจริงเรื่องของเชอรีนแม้แต่นิดเดียวแต่ว่าตอนนี้หนูรู้แล้วรู้แล้วว่าเชอรีนไม่เหมาะกับริชับเลยนะคะ
เธอกล้าดียังไง กล้าดียังไงถึงพูดว่าเชอรีนไม่เหมาะกับริชับนะฮะ
ปิตาอยากให้ทุกคนได้ดีทั้งที่ไม่เจอภาพวงจรปิด แล้วปิตาน่ะก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะ และใช่ ถ้าเราได้ภาพวงจรปิดนั้นมาแล้วก็ เราคงจะมีหลักฐานมาสนับสนุนแล้ว ปิตาอยากให้ทุกคนรู้ความจริงเรื่องเชอรีน มันก็แค่นั้นเองนะ ปิตายังคิดว่าเชอรีนไม่เหมาะกับริชับ แบบนั้นน่ะ มันก็ถูกต้องแล้วนี่นะ พอได้แล้วชิสตี้ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าปีตาคิดว่าเชอรีนเหมาะหรือว่าไม่เหมาะ ที่น่าห่วงตอนนี้ก็คือคาราน่ะโดนจับเข้าคุกเพราะปีตาน่ะสิ มันน่าห่วงมากกว่าตั้งเยอะแยะเลย
จากสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ถึงแม้จะมีอะไรที่ยังขาดหายมากมายแต่ผมมั่นใจ ว่าปีตาไม่ผิด ปีตาไม่มีทางผิดผมมั่นใจครับย่าและต่อไปนี้ผมขอนะครับทุกคน ผมรู้ทุกคนกำลังหัวเสียและสับสน แต่ได้โปรดอย่าเอาความโมโหไปลงที่ปีตาเลยครับได้โปรด ปีตายอมทะเลาะกับทุกคนที่สถานีตำรวจก็เพื่อคารานนะครับเธอสั่งสอนสารวัตรด้วยซ้ำว่าพวกเขาผิดเธอยอมเสี่ยงจะโดนจับซะเองก็เพื่อปกป้องคาราน ปีตายืนหยัดไม่ยอมใครเลย ผมไม่รู้อะไรผิดหรือถูกแต่ผมมั่นใจในตัวของปีตาครับย่า
ใช่แล้วล่ะ นั่นแหละที่ฉันกลัวนะการสงสัยปีตามันยากมากเลยสินะ ปีตาน่ะพูดอะไรตามใจ ปีตาทำให้ทุกคนสงสัยในตัวฉันปีตาทำได้แล้วนี่เธอไม่เชื่อฉันทั้งที่ปีตาเป็นคนผิดเธอไม่เชื่อฉันเลยเธอแคร์แต่ที่ปีตาพูดไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่ถูกไม่มีใครเชื่อฉันเลยนะ แม้กระทั่งเธอก็ตามทีเธอยังไม่เชื่อฉันเลย พาราคีคะ หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ป้าเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจหนูขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณย่า คุณย่ากับป้าคาริน่าดูแลหนูมาอย่างดีตลอดขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆคริติกาและสามีเธอสงสัยในตัวฉัน แต่ไม่เป็นไรนะเธอไม่ผิด ทั้งหมดก็เพราะปิตานะ เอานี่ริชับ นี่คือหลักฐานที่แสดงว่าฉันบริสุทธิ์ ฉันเอานี่ให้เธอดูก่อนหน้านี้ได้แต่ว่าฉันก็ไม่ทำ เพราะว่าทุกคนเป็นคนดีฉันคิดว่าทุกคนน่ะ คงจะเชื่อใจฉันฉันไม่อยากจะฉีกหน้าทุกคนแล้วหลังจากนั้นชิสตี้ก็บอกจะให้เราไปดูกล้องวงจรปิดฉันไปเพื่ออยากจะแสดงความบริสุทธิ์ก็เท่านั้นแต่มันไม่ได้ผลเลย ฉันเลยเอานี่มาจากรถน่ะลองดูสิ
อะไร
บิลค่าชุดแต่งงานของฉัน เช็ควันเช็คเวลาด้วย มันมีบิลอื่นอีกมากมายบิลชุดแต่งงานที่ฉันซื้อให้กฤติกาบิลที่จอดรถ มันระบุเวลาเอาไว้หมด ปิตากล่าวหาฉันว่าฉันไปที่ผับฉันไม่อยากจะพูดมากลองดูบิลนี้เองก็แล้วกันนะ
เวลามันก็ตรงกัน
เห็นหรือยัง ดูให้เห็นกับตาฉันอยากจะให้เธอบอกมาได้แล้ว ว่าเวลาของบินนี่น่ะ มันตรงกับเวลาที่เธอบอกว่าเจอเชอรีหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็ใกล้เคียงค่ะแต่ว่าฉันฉัน
เธอน่าจะเชื่อฉันนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอนะจะสงสัยในตัวของฉัน เธอไม่เชื่อใจฉัน ฉันนับถือเธอมากฉันเชื่อเธอมาก และฉันก็อยากให้เธอเชื่อใจฉันเหมือนกัน ฉันไม่ผิดนะ ฉันคงรับเรื่องนี้ไม่ไหวแล้ว
เชอรีน เชอรีนเดี๋ยวก่อนเชอรีน ราคี รีบไล่ปีตาออกไปจากที่นี่ซะ ปิตาจ๊ะ กลับบ้านไปก่อนเถอะนะ
แต่เธอไม่ผิดนะครับ
ริชับค่ะฉันไม่ผิดนะคะฉันเห็นเชอรินที่นั่นจริงๆค่ะ
พอได้แล้วปีตาหุบปากซะ ไม่ว่าเชอรีนจะผิดหรือว่าถูกตอนนี้มันก็ไม่สำคัญแล้ว มันสำคัญที่คารานะอยู่ในคุกและคาราต้องเข้าคุกเพราะเธอนะ
พอแล้วครับย่า ทุกคนด้วยเงียบเลย นี่ทำอะไรกันเนี่ยจะบ้าเหรอ
ริชับ หลานน่ะเข้าข้างปิดตาอย่างนั้นเหรอหลานรู้ใช่ไหม ว่าการที่หลานทำแบบนี้น่ะมันหมายความว่ายังไง หลานกำลังเข้าข้างศัตรูของน้องชายหลานเพราะว่ายายนี่น่ะเป็นคนทำให้คารานโดนจับเข้าคุกถ้าไม่ใช่เพราะมันคารานก็คงไม่ต้องอยู่ในคุก
มาเถอะ ปิตาไม่ต้องฟังแล้วไปกันได้แล้ว
ปีตา
นี่ปิตา กลับบ้านกันนะเดี๋ยวฉันจะตามไป
ทำไม เธอจะไปไหนอีก
เลิกถามได้ไหมนี่ไม่ฟังฉันเลยนะตามตามที่บอกก็พอแล้วนะเข้าใจไหม
ชิสตี้ฉันเห็นเชอรินที่นั่นจริงๆนะ
ฉันรู้ปิตาฉันไม่เคยสงสัยเธอเลยกลับบ้านไปก่อนนะ